มาครับมาครับวันนี้อยู่ที่ไหนครับวันนี้
อยู่ที่
ที่ที่อยู่ที่
บางนาตลาด
บางนาบางนาไหนตลาดตลาดไหน
ตลาด กมสิบแปดครับ
ตาก ตากผ้า
ตลาดไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับตลาด
ตลาด บางนาตราดกมสิบแปดนะครับผมเรามารีวิวเจ้าตัวรถอะไรรถอะไรโฟล์คลิฟต์อะไรโฟล์คลิฟต์อะไรครับรุ่นไหนครับ
โฟกลิฟต์ครับโฟกลิฟต์โฟกลิฟต์ครับ สองตันห้าครับ
อ่ารุ่นไหนขอชื่อเต็มๆครับ
CPCD สองห้า ครับ M สามร้อย ครับ
คิว สองสอง K ทู นะครับผม
ครับ
อ่าเอาลองเลยครับขยับเลยนะครับผม รุ่นนี้นะฮะเหรอ Q ตัวเนี้ยมันจะมี คิว หนึ่งสาม คิว สองสอง ถ้า คิว สองสอง เนี่ยมันจะวิ่งไปอยู่ต้นตัวอ่า ซี สี่เก้าศูนย์นะครับผมไม่ใช่หัวฉีดบอสนะแต่ถ้าเป็นตัวอ่าหัวฉีดบอสก็จะวิ่งไป Q อ่า สี่ ซี สอง นะครับผมอ่าลองยกขึ้นยกลงให้ดูเลย เครื่องพวกนี้มันจะมาอยู่กับอ่ารุ่น สองจุดห้า ตัน สาม ตันนะครับผมลูกค้า นิ่มไหม
นิ่มครับ
รู้ได้ไงอ่ะไม่เห็นได้ขับเลย
มันจะแบบ smooth มากเลยครับ
พี่โม้อีกแล้วลูกค้าก็ complain เราอะดิโม้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่าส่วนส่วนแผงงานนะผมลูกค้าแผงงานก็จะเห็นว่าแผงงานเนี่ยเราสามารถเลือกได้เมตรยี่เมตรห้าเมตรเจ็ดสองเมตรสองเมตรห้าสามเมตรห้าเมตรไม่มีครับไม่มีไม่มีพอละจะเอาไปทำไมห้าเมตรตายพอดีห้าเมตรมีไหม
ห้าเมตร ห้าเมตรมีครับ
เขาบอก เขาบอกห้าเมตรงาห้าเมตรมี
อ๋องาห้าเมตร
อ่ะพรุ่งนี้ขอดู
งาห้าเมตรไม่มีนึกว่าเสา
คุณโยพูดดูเสามีครับเสามีห้าเมตรมีหกเมตรมีเจ็ดเมตรนะครับผมสิบเมตรมีไหมเสา
เสามีครับ ใช่ครับ เสาสิบเมตร มีครับมี
บอก เอช อาร์ เอาไปเตือนให้แม่ง <laughs> ขี้โม้เดี๋ยวลูกค้าเขามาว่าผมหรอก
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
เออหกเมตรเจ็ดเมตรสูงสุดเจ็ดเมตรสูงสุดล้อคู่
ครับผม ครับล้อคู่
อ่านะครับเราอะเดี๋ยวต้องสอบอ่านแคตตาล็อกนะ
ครับ
นะ ได้ไหมเราต้องมาคุมกระโตนี้ด้วยนะรู้ไหมเนี่ยเรา
ได้ครับ ได้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
<laughs> นะครับผมยางนะผมเป็นยางตันถ้าลูกค้าต้องการยางลมเราก็เลือกได้นะผมเสียงเครื่องยนต์อย่างนี้เลยเหมือนเสียงที่โยเขานั่งอยู่อ่ะลองเหยียบเหยียบดู ดูเสียง เป็นไงสุดยอดนะผมเสียงนะฮะแล้วก็ ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์เราเราเราสามารถหมุนตรงนี้ได้ไหม อ่ะหมุนให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวผมยืนไปด้วยมา เนี่ย เข้าทางเลย นี่ครับลองดูภาพลักษณ์ของรถนะครับผมโดยรวมนะครับผม ซี พี ซี ดี สองห้า นะครับผมนี่สองห้าใช่ไหมลูกเนี่ย
สองห้าครับ
อ่าสองห้า คิว สองสอง K2 M สามร้อย นะครับผมก็จะได้ทรงประมาณนี้เลย สบายนะครับผมอ่า อย่าลืมนะครับผมอ่าน้ำมันดีเซลนะครับน้ำมันดีเซลเนี่ยไม่เหมาะกับใช้โกดังปิดนะกลิ่นมันจะเหม็นหน่อยแต่ถ้าลูกค้าโกดังปิดแนะนำให้ไปแก๊สดีกว่ากลิ่นก็จะเบาลงแต่ถ้าใช้เชื้อเพลิงไม่ได้เลยก็ไปไฟฟ้าดีกว่าครับแล้วมันหงายเข้าหงายออกมันมีปัญหาอะไรกับผมแน่ๆเลยครับยังไงนะผมอย่าลืมนะครับผม บางนาตราดกมสิบแปดมาเจอพวกเราได้ติดริมถนนใหญ่ไม่อยู่ในป่าไม่อยู่ในหลืบนะครับผมอยู่ริมถนนตรงข้ามศูนย์ซูบารุเลยหรือว่าลูกค้าสะดวกไปที่ กรุงเทพและปริมณฑลก็ไปสมาคมชาวปากใต้ได้นะครับผมตรงนั้นจะเป็น พวกรถยกไฟฟ้าซะส่วนใหญ่นะผมแต่ถ้าโฟล์คลิฟต์แนะนำมาตรงนี้ เจอกันครับ